ไปได้เลื่อยมาใหม่ใบเหล็กทำจากเหล็ก เอส เค ไฟว์ ราคาประหยัดไม่น่าเชื่อมาแนะนำเพื่อนๆนะครับใช้งานง่ายไม่เปลืองแรงโดยเฉพาะกับงานสวนไผ่แต่กับงานเลื่อยไม้ฟืนก็ใช้ได้ดีนะครับเขามาพร้อมปลอกสีสันสดใสมีสายร้อยเข็มขัดพกพาสะดวกใบเลื่อยมีความหนาหนึ่งมิลลิเมตรและมีความยาวสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรพร้อมกับงานเคลือบกันสนิมทำให้สามารถใช้งานได้คงทนยาวนานหากใช้งานจนสึกหรอสามารถถอดเปลี่ยนใบง่ายๆโดยใช้สกรูขันออกคมเลื่อยถูกออกแบบมาให้เลื่อยง่ายไม่เปลืองแรงและข้อดีอีกอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเลื่อยได้ไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับและแทบไม่น่าเชื่อก็คือเลื่อยคุณภาพดีขนาดนี้กับราคาแค่นี้เพื่อนๆอย่าพลาดมีติดบ้านติดสวนไว้ใช้สักอันนะครับ จากการทดลองใช้งานนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะเลื่อยไม้ไผ่นะเพื่อนแบบสะดวกไม่ไม่เปลืองแรงเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆมาดูผลงานนะเราใช้ไปรื้อสวนไผ่ของเรานะครับไผ่ตรงริมแรงแป๊บเดียวนะเพื่อนๆได้ไผ่กองเบ้อเร่อเลยนะครับหลังจากทดสอบใช้งานนะเพื่อนก็ถือว่าเป็นเลื่อยที่น่าใช้งานอีกอันนึงนะครับแล้วตอนนี้ทางร้านเขาจัดโปรนะเพื่อนจากราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับเหลือราคาดีมากๆเลยนะครับเพื่อน
หากเพื่อนๆอยากได้ไว้ใช้งานกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ